สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สว่านยี่ห้อ COOFiX นะครับ COOFiX ซื้อมาจากอมรนะครับ นี่ซื้อมานานแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีตัวสว่านนะครับ ซื้อนานแล้ว สว่านนี้ก็จะ มี ปรับระดับ การไขน็อตนะครับ ให้ทั้งหมดมา สิบแปด ระดับนะครับ ปรับอันนี้คือลูกศรที่จะชี้ว่าเราอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ ถ้าบิดมาสุดนี่คือการเจาะ สกรูนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับคันน็อต มี สิบแปด ระระระดับนะครับ แล้วก็ อันนี้คือซ้ายขวา ตรงกลางนี่คือล็อกไม่ให้กดนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ก็มีไฟเวลาเจาะให้ด้วย แล้วก็มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองครับ อันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สองก็หมุนเร็วหน่อยครับ แบตเตอรี่ก็ เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ ไม่บอกมิลลิแอมมาด้วย น่าจะประมาณ สามพัน มิลมิลลิแอมนะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จ ตัวชาร์จผมเก็บไว้ที่อีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ ตัวชาร์จที่ให้มาก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัวชาร์จ สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ แปดร้อย มิลลิแอม สายก็จะเป็นสายมีที่รัดมาให้ด้วยครับ บอกยี่ห้อมาด้วย Config ทู นี่ครับ แล้วก็ หัวปลั๊กเป็นหัวใหญ่ เวลาจับดอกก็จับดอกง่ายครับ เราแค่หมุน แล้วก็ แล้วก็บิดให้แน่นครับ นี้ก็แน่นแล้ว ขันน็อต เจาะงานได้หมดเลยนะครับ ผมลองใช้แล้ว โอเคครับ ยี่ห้อนี้ซื้อมาจากอมรราคาอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย นะครับตัวนี้ แล้วก็มีบอกว่าใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ แล้วก็ ขนาดที่จะปรับได้คือ ศูนย์จุดสาม ห้า พี เอ็ม นี่คือรอบนะครับ รอบตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ใส่ดอกได้ สิบ มิลนะครับ โต สิบ มิลลิเมตร ด้านนี้คือยี่ห้อครับ ด้านหลังก็เป็นมอเตอร์ธรรมดาครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับ นี้ก็บอกว่าเขาก็บอกครับว่าจับว่าจับดอกได้กี่มิลนะครับ สิบ มิล สามทับแปด นะครับ เป็นกิฟ พี พิสล็อกนะครับ ตัวนี้ สามารถหมุนออกได้ง่าย สามารถจับได้เร็ว ตัวนี้นะครับ ผมใช้มาแล้วประมาณ สองสาม เดือนครับ ก็โอเคอยู่ครับ ซื้อมาจากอมร ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่ตัวสว่าน ที่ชาร์จ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแถมมาเลย อันนี้ผมก็มีถุงตัวสว่านของผมอยู่นะครับ มี ไขควงยาว ไขควงสั้น น็อต เบอร์แปด น็อตแปด แปดมิลลิเมตร เอาไว้ ยิงพวก หัวน็อตของของเมทัลชีทนะครับ มีอยู่แค่นี้ครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ